มาอยู่กันต่อในเบรกนี้นะครับเรียกว่าสถานการณ์โควิด -19 ทั้งในบ้านเรารวมถึงที่เกาหลีใต้ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่แผ่วลงเลยนะครับล่าสุดนะครับก็มีการประกาศจากนักแสดงชื่อดังนะครับยุนอึนเยนะครับว่าเธอเนี่ยติดโควิด
ครับ
-19 จากคนในครอบครัวครับ ขอส่งความห่วงใยไปถึงยุนอึนเฮครับนางเอกเกาหลีใต้คนดังจากซีรีส์ Princess Hours เจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชาและซีรีส์ Coffee Prince รักวุ่นวายกับเจ้าชายกาแฟที่ฮิตจนได้มารีเมคเป็นเวอร์ชั่นทั้ง ของไทยด้วยนะครับรวมถึงเนี่ยเธอเนี่ยยังเคยเป็นสมาชิกวง Baby V.O.X อีกด้วยโดยล่าสุดเมื่อกลางดึกวันพฤหัสบดีที่ผ่านมายุนอึนฮเยวัย 37 ปีก็ได้โพสต์แจ้งข่าวว่าผลตรวจโควิด -19 เป็นบวกพร้อมแจ้งรายละเอียดว่าสมาชิกครอบครัวของฉันคนหนึ่งรู้สึกไม่สบายจึงไปเข้ารับการตรวจโควิดแบบ PCR เผื่อไว้แล้วผลตรวจออกมาเป็นบวกค่ะทันทีที่รู้ผลของสมาชิกครอบครัวฉันก็รีบเข้ารับการตรวจทันทีและเพิ่งจะได้รับผลตรวจกลับมาวันนี้ว่าเป็นบวกเหมือนกันตอนนี้จึงได้ทำการกักตัวตามขั้นตอนและจะโฟกัสกับการรักษาตัวให้หายโดยเร็วค่ะโชคดีที่อาการไม่หนักมากขอให้ทุกคนระวังตัวและรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ หลังทราบข่าวนะครับแฟนๆผู้ติดตามต่างก็เข้ามาให้กำลังใจทั้งยุนอึนเฮนะครับแล้วก็ครอบครัวขอให้หายป่วยโดยเร็วขณะที่เกาหลีใต้เนี่ยตอนนี้ก็พบผู้ป่วยโควิด -19 รายใหม่ทะลุ 7,000 รายครั้งแรกและมีผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนจำนวน 38 คนแล้วด้วยครับ ติดตามข่าวนี้แล้วก็นึกถึงตัวเองแล้วก็ ทุกคนทางบ้านด้วยยังไงก็ยังต้องระวังตัวกันให้มากอยู่เนาะ
ใช่ ใช่นะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ครับ